สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง จดไว้กันลืม อาจารย์จุฬาบันทึกนโยบาย สิบสี่ ข้อ ก้าวไกลเพื่อไทย หากเป็นรัฐบาลรอดูทำได้แค่ไหน รองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนาม ผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจระหว่างประเทศ อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กว่า ประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล หากก้าวไกลบวกเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เราจะได้สิ่งเหล่านี้ ผมเป็นคนขี้ลืม เลยขอจดเอาไว้ก่อน กลัวว่าจะลืมพวกเขาเคยให้สัญญาอะไรกับเราไว้ในช่วงหาเสียง หนึ่ง ค่าแรงจะขึ้นทันทีเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน เมื่อทำงานเกิน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เราจะได้ โอ ที ค่าแรงจะขึ้นทุกๆปี และในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะเป็น หกร้อย บาทต่อวัน จบปริญญาตรีจะได้ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน และจะมีตำแหน่งงานเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง ล้านตำแหน่ง เกษตรกรจะมีรายได้เพิ่ม สามหมื่น บาทต่อไร่ต่อปี เกษตรกรจะได้พักหนี้ สาม ปี และอีก สี่ ปี รายได้เกษตรกรจะเพิ่มขึ้น สาม เท่า สอง เราจะไม่ต้องเกณฑ์ทหารอีกแล้ว เราจะเห็นงบประมาณกลาโหมที่ลดลง แต่มีกองทัพที่เข้มแข็งทันสมัยมากยิ่งขึ้น รวมทั้งเราจะเห็นพลเรือนคุมกองทัพที่ผ่านการปฏิรูป สาม เด็กเล็กจะได้เงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน คนชรา สามพัน บาทต่อเดือน เราจะได้สิทธิ์ลาคลอด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แต่ถ้าไม่พร้อมยุติการตั้งครรภ์ได้ภายใน สิบสอง สัปดาห์ นิสิตนักศึกษาจะเรียนฟรี เด็กนักเรียนและครูจะได้แท็บเล็ตคนละเครื่อง อาหารฟรีที่โรงเรียน และจะมีรถรับส่งไปโรงเรียน มีทุนเรียนต่อต่างประเทศ หนึ่งอำเภอต่อหนึ่งทุน สี่ เราจะเห็นที่ดิน สิบถึงห้าสิบ ล้านไร่ ถูกกรรมสิทธิ์ให้ประชาชน ห้า เราจะได้รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะถูกแก้ไข แต่จะไม่เป็นการยกเลิก หก จะมีระบบ เอ ไอ และบล็อกเชนปราบโกง คนชี้เบาะแสจะไม่ถูกเปิดเผยตัวตน และเราจะได้เห็นการปฏิรูประบบตำรวจ เจ็ด เราจะเห็นรถไฟฟ้าในกทม ยี่สิบ บาทตลอดสาย และจะเห็นรถเมล์ไฟฟ้าวิ่งให้บริการประชาชนในทุกจังหวัด แปด ค่าไฟฟ้าจะลดลงทันที เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย ค่าน้ำมันค่าก๊าซลดทันที รวมทั้งน้ำประปาจะดื่มได้ในทุกที่ เช่นเดียวกับสุราพื้นบ้านที่จะเปิดให้ผลิตขายและดื่ม เก้า อากาศจะสะอาดไม่มี พี เอ็ม สองจุด ห้า สิบ เราจะเห็นบัตรประชาชนใบเดียวในการนัดคิวแพทย์รักษารับยาจ่ายยาออนไลน์และเราจะสามารถไปตรวจสุขภาพประจำปีได้ฟรีรวมตรวจสุขภาพจิตและคัดกรองมะเร็งอีกหกชนิดและมีค่าเดินทางให้ด้วยในการไปตรวจสุขภาพ สิบเอ็ด บำนาญข้าราชการจะยั่งยืนมากยิ่งขึ้น สิบสอง คนที่มีอายุเกิน สิบแปด ปีจะได้เงินไปซื้อของ หนึ่งหมื่น บาทแต่ต้องซื้อจากร้านที่อยู่ในระยะ สี่ กิโลเมตรจากบ้าน และเมื่อซื้อของครบทุกๆห้าร้อยบาทเราจะได้หวยใบเสร็จ สิบสาม เราจะได้เลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดและเราจะได้งบประมาณท้องถิ่นเพิ่มอีกตำบลละ ยี่สิบ ล้านบาทต่อปี สิบสี่ พาสปอร์ตไทยจะไปได้ทั่วโลกโดยไม่ต้องขอวีซ่า สิบห้า จะมีเงินทุนให้ เอส เอ็ม อี หนึ่งแสน บาทสำหรับ สองแสน เอส เอ็ม อี ต่อปีและ หนึ่ง ล้านบาทสำหรับ สองจุดห้า หมื่น เอส เอ็ม อี ต่อปี ทั้งสองพรรคแจ้งเอาไว้แล้วว่ามีการหาช่องทางหางบประมาณเตรียมเอาไว้แล้วโดยที่เราจะไม่ต้องเสียภาษีเพิ่ม วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เอฟ บี จะได้เด้งเตือนขอแค่ครึ่งเดียวของที่สัญญากันไว้ประเทศไทยก็จะดีขึ้นอีกมากครับเอาใจช่วยจริงๆครับอยากเห็นประเทศไทยเราสง่างามพัฒนาสู่สังคมคุณภาพครับ แต่ขอให้ระมัดระวังเรื่องการต่างประเทศอย่าเสียทีถูกกดดันให้เลือกข้างจนเราเสียโอกาสในการรักษาผลประโยชน์แห่งชาตินะครับ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอทุกวันสวัสดีครับ